คุณผู้ชมคะเราไปต่อกันที่หนุ่มตี๋สุดหล่ออย่างมีนพีรวิชญ์นะคะ ที่เจ้าตัวเนี่ยก็บอกเลยว่ามีคิดเรื่องแต่งงานกับแฟนสาวนะคะ อย่างดรีมอภิชญาแล้วค่ะ แต่ก็คงปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ พร้อมกับบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ก็อยากจะเตรียมฝากไข่ไว้แล้วด้วยละค่ะ ทำเอาหลายคนลุ้นไปตามๆกันเลยนะคะ หลังนักแสดงหนุ่มตี๋สุดหล่ออย่างมีนพีรวิชญ์ได้ควงหวานใจอย่างดรีมอภิชญาไปร่วมงานแต่งของนัตตี้นันทนัทที่ผ่านมา จนก็ถูกคนเนี่ยจับตาเลยค่ะถึงความสวีทที่ดูแล้วเนี่ยจะหวานกว่าคู่บ่าวสาวอีก หรือวันนี้จะเป็นการส่งสัญญาณว่าพร้อมจะเป็นคู่ต่อไปแล้วหรือเปล่าคะเนี่ย โดยทางด้านหนุ่มมีนนะคะก็ได้ออกมาบอกค่ะว่าอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ คงต้องรอความพร้อมของทั้งสองฝ่ายก่อนจะดีกว่า แต่ก็มีคุยกันไว้บ้างค่ะ ส่วนฝั่งของสาวดรีมเนี่ยเขาก็ plan ที่อยากจะไปฝากไข่นะคะ เพราะว่าตอนนี้อายุเข้าเลข 3 กันแล้ว ในใจเนี่ยก็อยากจะมีลูก อีกอย่างครอบครัวก็ยังไม่ได้มีการเร่งอะไรนะคะ ยังไงขอปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
อย่างปีนี้ดรีมก็30แล้วอย่างเงี้ยก็น่าจะแบบก็ตอนนี้ก็คุยกันอาจจะแบบไปแบบฝากไข่ไปอะไรไว้ก่อนแล้วประมาณนี้ใช่แล้วก็บอกทุกๆคนว่าแบบใครที่แบบ29 30อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่โซต้องไม่ฝากไข่ไว้ อายุเราก็แบบ ใช่ก็มี plan กันแล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าด้วยอายุด้วยอะไรด้วยเทคโนโลยีสมัยเนี้ยมันสามารถทำให้แบบถ้าเราวางแผนจะแบบมีอนาคตร่วมกันจริงมันก็ควรจะต้องทำให้มันดีที่สุดไม่ใช่ว่าแบบรอไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมีคุยกันอยู่อัปเดตกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
เป็นเจ้าบ่าว มีอยู่ในหัวแล้วเหรอ
ยังไม่ได้โอ้โหชัดมากอะไรเงี้ยยังก็แบบค่อยๆคุยกันไปครับผมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย